สวัสดีครับ มาพ้อกับรถ ศรียาทำมาหากินคือเก่านะครับ วันนี้จะพาไปสอยมดแดงนะครับ กินแลงนะครับ ว่าจะหมานบ่หมานนะครับ มาหันสอยไปฮังหนึ่งนะครับ บ่ทันได้ถ่ายนะครับ ฮังมันเล็กนะครับ หากินแลงนะครับ ว่ามันจะได้หลายได้น้อย เดี๋ยวก็เบิ่งกันนะเนาะ มันนี่ก็ค่ำไปเลยนะเนาะ เนาะ นะครับ ขออนุญาตนะครับเนาะ โอ้ย นี่นะครับ บรรยากาศของป่ามันที่เขาขุดแล้วนะครับ เขาเจ้าขุดแล้วนะครับ นะครับ เอา เดี๋ยวผมเจอคนนั้นเนาะ โอ้ ไหนวะนะครับ ผมบ่สามารถจะเอากล้องไปตั้งได้นะครับ เดี๋ยวผมจะออกมานะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้บ่ได้นะครับ ขออนุญาตเอามดแดงออกจากตัวเลยครับเนาะ ครับ อยู่ในพุ้นฮังหนึ่งนะครับเนาะ ครับ สองฮังบ่ สองฮังนะครับ โอ้ ฮกเห็นนะครับ มีแต่ป่าหนามนะครับ ผมบ่กล้าเข้าไปนะครับ อยู่ทางนอกนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ขออนุญาตเอามดแดงออกจากตัวก่อนนะครับ ปัดสิโท เจ็บแต่เจ็บว่า ครับ พ้ออีกฮังนะครับ นี่พุ้นนะครับ ผมถางป่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมไปดูนะครับ ว่ามันจะอยู่ลำบากขนาดไหนครับ อยู่ในป่าหนามนะครับ โอ้ย หากินสูงๆ คือลำบากเลยครับ เจ็บก็เจ็บนะครับ หนามก็เพราะหนามนะครับ นี่นะครับ ผมจะให้ไปดูนะครับ โอ้โห ทรมานขนาดไหนนะครับ นู่น อยู่นู่นนะครับ นู่น อยู่บนพุ้นนะครับ นั่น อยู่ปลายไผ่นู่นนะครับ โอ้ ท่านผู้ชมเห็นบ่น้อ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะต่อไม้นะครับ เพราะไม้นั่นคือจะบ่ถึงนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ ครับ เดี๋ยวผมจะไปสอยก่อนนะครับเนาะ จังซี่แหละครับ ของราคาแพงเนาะนี่นะครับ ต้องกินยากในจังหน่อยนะครับ ป่าดงป่าหนามก็บ่เว้นนะครับ บุกเข้าไปนะครับ โอ้ กันมีเงินเนี่ยซื้อเอาดีกว่านะครับ อันตรายครับ ทรมานนะครับ ตาย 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 งานนี้ เฮ้ย ตาย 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 เสียความแซ่บ ได้กัดบ่ ฮะ ไอ้มดแดงกัดบ่ นี่นะครับ มากับเจ้าคอดนะครับ เจ้าคอดคู่ซี้นะครับ ไปไหนก็ไปนำกันนะครับ โดนมดแดงกัดก็กัดนำกันนะครับ เดี๋ยวพ้ออีกสักฮังเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เอาละครับ พ้ออีกฮังแล้วครับ แต่ว่าอยู่แปนๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะแหย่นะครับ เอาละครับ ตะวันก็แลงนะครับเนาะ เดี๋ยวไปสรุปกันอยู่บ้านนะครับ ว่าจะได้น้อยได้หลาย จะได้พอป่นพอจังใดนะครับ มดแดงนะครับ ของแซ่บของนัวนะครับเนาะ ในภาคอีสานของเราเนาะ เนี่ยบ้านนอกบ้านนอกนะครับ ทำมาหากินทุกคนนะครับ บ่พอไปได้ซื้อได้หานะครับเนาะ แต่มันเจ็บเสียเหลือเกินนะครับ เอา เดี๋ยวไปสรุปกันอยู่บ้านนะครับ ว่าจะได้น้อยได้หลายนะครับ ครับ มาถึงบ้านนะครับ มดแดงที่หาได้เมื่อกี้ก็ได้ขนาดนี้นะครับ นี่ แล้วแลงอยู่นะครับ นี่นะครับ บ่ได้ซื้อได้หานะครับ แต่มันทรมานเจ็บนะครับ มันกัดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ได้เท่านี้นะครับ นี่ โอ้ ได้หลายเติบเลยนะครับ นี่ บ่ได้น้อยนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ นะครับ เอาละครับ ผมก็จะได้ปิดคลิปแค่นี้นะครับเนาะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ โอกาสหน้านะครับ รถ ศรียาทำมาหากินครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย